ดีเลย
เอานู่นนู่นนู่น
เอาเอาดูฝั่งนู้นเอา
นู่นนู่น ตัดกล้องไปดูฝั่งนู้น
เนียนเลยเนียนเลย ดูดูดู ดูดูดู
เลยใกล้
ทำไรทำไรอ่ะทำไรอ่ะ
เขินอ่ะ
ทำไรกันอ่ะ
แมลงแถบบูมแมลง
อ๋อแล้วไป
ลองปะหรืออะไรสักอย่าง อ๋อเหรอ เอ้าอนาคตตัวเอง ไปเถอะเดี๋ยวก็จบ ไปคุยเล่น
อะไรอ่ะคุณทำอะไรอ่ะ
ฮะ
คุณทำอะไรพี่ผมอ่ะ
ไม่ทำอะไร
คุณทำอะไรพี่ผมแล้วไป
ปวดคอ
แล้วไปนะ ป่ะ
ง่วง
ไหนทำหน้าง่วงสิ ผมว่านี่ไม่
พอเหอะเลย
พี่วินนี่แต่งงานกับหนูไหมคะ
แย่งกับคนนี้นะคะ
เอ้ยเอ้ยคุณเนี่ยอะไรพี่ผมคุณจะอะไรคุณอะไร
ตลอดเลยเหี้ย
คุณอะไร
กูไม่ทำอะไรเลยนะ
คุณนะคุณอีกแล้วนะ
กูตลอดเลยนะ กูไม่ทำอะไรเลยกูเฉยๆนะกูเฉยๆกูก็โดนนะ